จะสาธิตนะครับการเข้าสอบในระบบออนไลน์ของคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ เริ่มที่ นิสิตเข้าไปที่ เอ็น ยู ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับก็คือเว็บไซต์ของคณะ พยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ จากนั้นนะครับนิสิตก็ เห็นหน้าเว็บไซต์หลักของเรานะครับนิสิตก็เลื่อน scroll เมาส์ลงมานิดนึงนะครับ นิสิตก็จะเห็นคำว่าระบบการเรียนออนไลน์ของคณะเราปรากฏอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นพอนิสิตคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีเมนูหลักๆสองอันอยู่ที่สอบออนไลน์กับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่งเราจะใช้ในภาคพิเศษ ทับหกสองนะครับตอนนี้ก็คลิกเข้าไปที่สอบออนไลน์ประจำภาคปลายของเราก่อนนะครับ เข้าไปก็จะผ่านเข้าไปที่เว็บไซต์การจัดการสอบออนไลน์นะครับ ก็จะมีหน้าแรกและก็หน้าสำหรับกรรมการกลางและผู้คุมสอบนะครับ ส่วนของนิสิตก็ดูที่หน้าแรกนะครับก็จะแบ่งออกขั้นตอนการสอบจะแบ่งเป็นสามขั้นตอนใหญ่ๆนะครับ ก็คือหนึ่งนิสิตรายงานตัวเพื่อเข้าสอบครับผ่าน Google Form นะครับ นิสิตก็ คลิกเข้าไปนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นิสิตก็ใส่อีเมล เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ของนิสิตนะครับ จากนั้นนิสิตก็ เลือก รายชื่อตัวเองนะครับ นิสิตที่ลงทะเบียนก็จะมีชื่อในนี้เท่านั้นนะครับคนที่ไม่ลงทะเบียนก็จะไม่มีนะครับ จากนั้น ก็นิสิตก็เตรียมเปิดเข้าไปสู่ขั้นตอนที่สองเลยนะครับก็คือการ เปิดกล้องเพื่อให้กล้องเริ่มทำงานนะครับตอนนี้กล้องครูใช้อยู่ตรงนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าทำงานได้นะครับจากนั้นนิสิตก็กดเข้าร่วมนะครับแค่นี้นะครับ จากนั้นนิสิตเห็นแล้วนะขั้นตอนที่สองเข้ารายงานตัวแล้วก็ออนไลน์ผ่าน Google Meet นะครับ พอเข้ายืนยันตัวครั้งที่สองเสร็จอาจารย์เห็นหน้าเสร็จนะครับ เมื่อเพื่อนเข้ามาออนไลน์ครบนะครับ อาจารย์เขาก็กรรมการกลางก็จะส่งรหัสผ่านของข้อสอบเข้าในช่องแชทนะครับถามว่าช่องแชทอยู่ที่ไหนนะครับ เนี่ยนะครับครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับช่องแชทอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับอาจารย์เขาก็จะส่งมานะครับรหัสเป็นเลขหกตัวนะครับ ก็จะสามารถเข้าได้นะครับ จากนั้นนิสิตก็มาดูขั้นตอนที่สามนะครับพอนิสิตเนี่ยนิสิตก็คลิกเข้ามาที่ วิชาที่จะสอบนะครับก็คือขั้นตอนที่สามนะครับ ก็จะพบว่ามี ลิงก์ Google Meeting ให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เข้านะครับ เลือกชื่อนิสิตนะครับตามชื่อนิสิตลงทะเบียน เลือกรหัสนิสิตที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นพอนิสิตกรอก password ที่ ถูกต้องตรงตัวนะครับหกตัวก็ นิสิตก็จะสามารถไปที่ถัดไปได้นะครับเนี่ยโดนล็อกไว้นะครับถ้าตอบไม่ถูกหรือตอบมั่วจะเป็นยังไงนะครับดูนะครับ ก็จะตอบว่า password incorrect นะครับก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ครับก็ท่านี้นะครับหลังจากนั้นนิสิตก็ ทำข้อสอบไปเรื่อยจนเสร็จแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ก่อนกดส่งข้อสอบครับสวัสดีครับ โอเคครับ